ครับขออนุญาตชี้แจงนะฮะ ตามมติคณะกรรมการโรคติดต่อนะครับได้มี การลงมติในการที่สำหรับผู้กักกันตัวที่จะเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงต่างๆเข้าจังหวัดอุบลราชธานีต้องบอกนะฮะว่าเราด้วยความหวังดี นะครับ ด้วยความห่วงใยพี่น้องประชาชนไม่ได้กีดกันคนที่จะเดินทางเข้ามาทำธุระ มาราชการมาธุรกิจนะครับ จะเห็นว่าที่น้ำขุ่นก็ดีนะฮะที่วารินก็ดีก็คือ ผู้คนที่นำเข้ามาเนี่ยมาติดในครอบครัวแล้วก็กระจายเป็นคลัสเตอร์ อยู่ที่น้ำยืนก็ดีฮะตอนนี้เด็กก็ติดแล้วในคลัสเตอร์ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงและไม่กักตัว อันนี้ก็เป็นข้อกังวลของประชาชนทั่วไปนะฮะว่า ทำไมไม่กักตัวนะฮะซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะติดตามได้ตลอดทุกคนแม้แต่ลงบันทึกแล้วว่าให้กักตัวออกไปกักตัวแล้วไม่กักตัว จึงมีมติอย่างนี้ครับว่าเพื่อให้ทุกคนสบายใจ นะฮะก็ตามคำถามบอกว่าถ้าเข้ามาทุกคนต้องกักตัว 14 วัน แต่ก็มีข้อยกเว้น ถ้าท่านฉีดวัคซีนแล้วซีโนแวค 2 เข็ม หลังซีโนแวคเข็มที่ 2 14 วัน หมายว่าภูมิขึ้นเต็มที่ท่านก็สามารถเดินทางเข้ามาและไม่ต้องกักตัวได้ หรือแอสตราเซเนกาเข็มแรก 14 วันเหมือนกันแค่เข็มแรกก็เข้ามาได้ไม่ต้องกักตัว แต่ทุกอย่างแหละครับท่านไม่กักตัวก็ขอร้องว่าไม่ใช่ว่าท่านจะสามารถที่จะไปสังสรรค์ท่านจะไปสมาคมได้ไม่ใส่หน้ากากโดย สบายใจไม่ได้นะฮะฉีดวัคซีนเนี่ยลดความรุนแรงของโรคและลดการติดเชื้อได้บ้าง นะครับพอสมควรแต่ว่าถ้าท่านปล่อยตัวหรือไม่รับผิดชอบสังคมร่วมกันเนี่ยก็อาจจะยังเกิดการแพร่กระจายเชื้ออยู่เนี่ยในประเด็นนี้ก็ฝากกราบเรียนทุกท่านว่าผมขออนุญาตต่อไปเลยนะครับว่าเห็นราชกิจจานุเบกษาได้บอก ได้ออกไปแล้วก็จะมีผลบังคับใช้วันที่ 20 จะเห็นว่าเพิ่มจังหวัดเสี่ยงสูงสุดหรือสีแดงเข้มเนี่ยจาก 10 จังหวัดเป็น 13 จังหวัด นะครับกรุงเทพและปริมณฑลและ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้และมีมาเพิ่มคือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาฉะเชิงเทราและก็ชลบุรี นั่นก็หมายความว่า พื้นที่เหล่านี้มีความเสี่ยงสูง มากๆถ้าเดินทางเข้ามาในจังหวัดอุบลราชธานีก็ขอให้กักตัวหรือถ้าไม่จำเป็นอย่าเดินทางมาครับในช่วงนี้ และอันที่สองก็คือตามราชกิจจานุเบกษา ยกอุบลราชธานีเป็นพื้นที่สีแดงแล้วรวม 53 จังหวัดฉะนั้นแดงเข้มกับแดงเนี่ยถือว่ามีความอันตรายมากนะฮะถ้าท่านยังไม่มีธุระจริงๆนะฮะขอความกรุณาครับอย่าเพิ่งเคลื่อนย้ายตัวเองออกจากพื้นที่เสี่ยงนั้นๆนะครับเพราะว่าทางพื้นที่เสี่ยงนั้นๆก็งดในการที่ให้ออกจากบ้าน นะครับทำธุรกิจเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ย ขอให้ เว้นระยะช่วงนี้ก่อนนะครับกราบเรียนอย่างนั้นครับ